ค่ะกลับเข้าสู่รายการ Hit Today by Suparat นะคะคุณผู้ชมคะในช่วงท้ายนี้เราก็มีเรื่องราวน่ารู้มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะถ้าพูดถึงอาหารที่รับประทานแล้วดีมีประโยชน์นะคะเป็นธัญพืชด้วยหนึ่งในนั้นก็คือถั่วนะคะก็เรียกว่ามีสารอาหารที่มีประโยชน์ครบถ้วนทั้งเรื่องวิตามินอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็บางทีการที่เราเอาถั่วหลายๆชนิดมารวมกันก็เพิ่มคุณค่าทางอาหารทางโภชนาการด้วยนะคะวันนี้เรามีเรื่องราวของถั่วมาฝากกันนะคะจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ทัศนีผุยมาศค่ะ จากน้ำถั่ว SuperBean ค่ะ ค่ะน้ำถั่ว SuperBean เนี่ยนะคะ เริ่มต้นแรกๆเลยเนี่ยนะคะ มาจากคนรอบข้างก่อน เริ่มจากคุณแม่นะคะ ที่ปวดเข่า คนแก่เนี่ย ถ้ามีอายุมากขึ้นก็จะเข่าก็จะเริ่มปวด ทีนี้ก็ไปหาคุณหมอ คุณหมอก็จะให้ดื่มนม ดื่มน้ำเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยคุณแม่เนี่ยไม่ไม่ทานนมวัว ก็จะต้องกินน้ำถั่ว ดื่มดื่มดื่มน้ำเต้าหู้ ทีนี้พอเราซื้อน้ำเต้าหู้มาให้เนี่ยคุณแม่ก็จะไม่ทาน เพราะว่ามันเหม็นเขียวค่ะ แล้วก็ประโยชน์มันเนี่ยน้อยมาก ช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่เราเริ่มทำน้ำถั่ว SuperBean เนี่ย เป็นช่วงที่ถั่วห้าสีกำลังมาแรง แล้วประโยชน์มันเนี่ย ครับ คับคั่งเลยค่ะ ประโยชน์เยอะ ทีนี้เนี่ยก็ลองเอามาทำให้คุณแม่ทาน ไอเราก็ลองมีพอพอพอดีเรามีเครื่องอบอบถั่วอยู่แล้วนะคะ เราอบด้วยไอ้น้ำถั่วของเราจะไม่ใช้วิธีการต้ม ค่ะ พอเรามาปั่นให้คุณแม่ทานเนี่ย อาการที่เคยปวดเข่าหรืออะไรเงี้ยมันก็บรรเทาลง ก็ทีนี้ก็จะเอาไปให้กลุ่มแม่บ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนะนะคะ ไปลองชิมดูอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยทุกคนผลตอบรับออกมาเนี่ยก็ อยากให้มาทำ ขายนะคะ เราก็มาลองดูลองดูแล้วผลตอบรับก็ดีเกินคาดค่ะ เพราะว่ากระแสของคนรักสุขภาพเนี่ยมาแรงตอนนี้นะคะ ก็จะมีถั่วเหลืองนะคะ อันนี้อุดมด้วยโปรตีนถั่วเหลืองนะคะ โปรตีนเยอะ มีวิตามินเยอะนะคะ ถั่วเขียวช่วยขับร้อนถอนพิษ เป็นแก้ร้อนในอะไรอย่างนี้นะคะ ถั่วดำเนี่ยก็จะเพิ่มเพิ่มเลือดแล้วก็ บรรเทาอาการปวดเข่าอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะมีถั่วลิสงเนี่ยเป็นยาอายุวัฒนะอยู่แล้ว คุณค่าเยอะ ถั่วแดงเนี่ยบำรุงเลือดค่ะ นะคะ เราจะ เป็นสูตรของเราเองค่ะ เป็นสูตรลับของเราตัวเนี้ย เราจะไม่ใช้หนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราเคยทำออกมาแล้วมันทานแล้วมันจะไม่รสชาติจะไม่กลมกล่อมค่ะ ตอนแรกๆเนี่ยเรายังไม่เคยใช้ถั่วลิสงนะคะตอนแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นถั่วขาวช่วงนั้นเนี่ยถั่วขาวจะดังแล้วก็มันดักจับไขมันหรืออะไรอย่างนี้แต่ทีนี้เนี่ยถั่วขาวเนี่ยพอมาปั่นเนี่ยมันจะเปรี้ยวเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นถั่วลิสงมันก็จะกลมกล่อมค่ะทีนี้สัดส่วนของการการผสมเนี่ยก็จะแตกแตกต่างกันไป แต่เวลาเอามามิกรวมกันแล้วรสชาติจะออกมากลมกล่อม ถ้าว่าเป็นถั่วเหลืองกับถั่วแดงส่วนมากผู้หญิงเนี่ยก็จะชอบกินถั่วแดงเพราะบำรุงเลือดอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะสมมุติเอาถั่วสองถั่วมาผสมกันเนี่ยประโยชน์มันก็จะได้เท่ากับสองถั่ว ทำไมเราถึงใช้ห้าถั่วเพราะตอนนี้ในเมืองไทยเราเนี้ยมีห้าถั่วตัวนี้ค่ะแล้วก็เอามาผสมกันเนี่ยประโยชน์ก็จะได้เยอะได้ได้ครบหมดเลยค่ะครบห้าถั่วเลยค่ะ บางคนเนี่ยไม่ทานถั่วลิสงอะไรเงี้ยสามารถออกได้ไหมเราก็บอกว่า จากตอนนี้เรายังมีถั่วทุกอย่างเนี่ยคือมิกหมดแล้วเราจะไม่มีแยกถั่วนะคะอนาคตเราอาจจะมีแยกถั่ว ทีนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยบางคนเนี่ยบอกว่าไม่ทานถั่วลิสงแต่ว่าจะเอาถั่วอย่างอื่นเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ เรายังไม่มีแยกถั่วตอนนี้ค่ะ ใช่ใช่ลูกค้าเยอะที่กลัวว่าเอ๊ะถั่วเป็นเชื้อราไหมเหม็นหืนไหมอะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะใช้ถั่วที่ดีแล้วก็เป็นเกรด เอ ทั้งหมดเราจะใช้ถั่วที่สำหรับส่งเข้าโครงการหลวงนะคะถ้าไม่มีจริงๆเราก็จะใช้กับสันติที่เป็นของสันติอโศก เป็นถั่วปลอดสาร ถั่วเราเนี่ยจะมีข้อแตกต่างจาก ถั่วที่อื่นเพราะว่าเราจะใช้วิธีการอบที่อื่นเนี่ยเขาจะใช้การต้มบ้างแยกกากบ้างอะไรอย่างนี้นะคะเพราะประโยชน์เนี่ยมันก็จะหายไปของเราเนี่ยประโยชน์จะอยู่ครบเพราะว่าเราอบด้วยไอ้น้ำทีนี้เนี่ยระยะการอบเนี่ย เรามิกก่อนแล้วเราค่อยมาอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาการอบเนี่ยอยู่ที่ สามถึงสี่ ชั่วโมงขึ้นไป ถึงจะสุกค่ะ อย่างฟรุกโตสไซรัปตัวนี้นะคะจะ เหมาะสำหรับคนที่ทานน้ำตาลไม่ได้เป็นเบาหวานหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่ฟรุกโตสนี่มันเป็นน้ำเชื่อมผลไม้อยู่แล้วมันก็จะดูดซึมดีคนก็จะนิยมใช้ในการทำเป็นสูตรเย็นค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นว่ามีมีมีผลเสียกับลูกค้านะคะแต่ลูกค้าเนี่ยบางคนเนี่ยวันหนึ่งกินสี่ห้าแก้วก็ไม่มีผลไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ลูกค้าที่นิยมกินถั่วร้อนเนี่ยก็จะได้ประโยชน์เยอะหน่อยเยอะกว่าเพราะไม่มีส่วนผสมของน้ำแข็งค่ะ ค่ะถ้าเป็นสูตรร้อนเราเนี่ยจะอยู่ที่แก้วละยี่สิบห้าเย็นก็สามสิบปั่นสมูทตี้ก็สามสิบห้าแต่ตอนนี้เรามีตัวใหม่ล่าสุดที่ขายดีที่สุดจะเป็นสมูทตี้ milk คือปั่นพร้อมนมสดค่ะแต่วันนี้ไม่ได้เอามาโชว์ ตอนนี้เรายังไม่ได้แยกถั่วค่ะเรามิกตามสัดส่วนของเรา วิธีการปั่นร้อน เราจะต้องใช้ถั่ว
เอาสี่แก้วไปเลยเนาะ
ถั่วสองช้อนพูนๆเลยค่ะ
สี่แก้วดีสี่ไปเลยเนาะ
ค่ะ พูนๆ นี่คือถั่วห้าสีที่เราอบไอน้ำมาแล้วนะคะ รวมรส เราจะปรุงด้วยน้ำตาลทรายแดง แต่งรสด้วยเกลือนิดหน่อย ทีนี้เราจะใช้น้ำต้มสุกที่ ที่เดือดแล้วร้อยองศาแล้วเราก็ปรับมาที่หกสิบองศาค่ะ เราเติมน้ำแล้วเราก็จะปั่นค่ะ ในในแก้วนี้จะในโถนี้จะมีสามแก้วปั่นประมาณสามแก้ว ระหว่างที่ปั่นเราก็จะมาเตรียมแก้วค่ะ เตรียมแก้ว ต้องปั่นให้ละเอียดนะคะเพราะว่าเราปั่นทั้งเมล็ดเราไม่ได้แยกกากค่ะ นะคะ ปั่นจนละเอียดจนไม่มีกากเลย เราก็จะสังเกตดูนะคะถ้าว่ามีกากก็จะมีออกสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลแต่ถ้าเราปั่นละเอียดพวกนี้ก็จะไม่เห็นค่ะจะไม่มองไม่เห็น
มันจะเป็นน้ำนม
ระยะเวลาการปั่นนะคะเราใช้ระยะเวลาการปั่นต่อแก้วเนี่ยประมาณสองนาที ค่ะ วิธีการ พอค่ะ นี่คือถั่วร้อนนะคะปั่นแบบร้อนค่ะ ใส่หลอดด้วยเนาะ นี่ก็พร้อมดื่ม นี่นะคะ นี่คือถั่วห้าสีแบบร้อนค่ะ SuperBean เราขายอยู่แก้วละยี่สิบห้าบาท เย็นต่อเลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆชิมเลย ปั่นร้อนๆก็อร่อยนะคะ ใส่ถั่วเยอะหน่อยค่ะ ชิมไหมชิมไหมอ่ะ ชิมสิคะ แล้วจะรู้ว่าอร่อย ถ้าหวานน้อยหวานมากเพิ่มได้ค่ะ
อันนี้ปั่นเย็นนะคะ
รสชาติเป็นยังไง <laughs> ลองชิมดูค่ะ ลองชิม ถ้าเป็นถ้าเป็นเราปั่นเย็นเนี่ยเราจะใช้ฟรุกโตสไซรัป ฟรุกโตสไซรัปเนี่ยจะทำให้การดูดซึมดีขึ้น บางคนเนี่ยทานน้ำตาลไม่ได้เราก็ใช้ฟรุกโตสค่ะ
อันนี้ไม่หวานมาก
ถ้าลูกค้าชอบหวานก็สั่งได้เพิ่มได้
ใส่เกลือนิดหน่อย
ค่ะ แต่งรสด้วยเกลือนิดหน่อย ระหว่างที่ปั่นแล้วก็ตักน้ำแข็งไว้เลยค่ะ เป็นสามแก้วใช่ไหมคะ ถ้าคนชอบเย็นตัวนี้ก็จะเข้มข้นค่ะ เนี่ยเราจะได้ประโยชน์เต็มๆเลยค่ะ เพราะว่าเราปั่นทั้งเมล็ดไม่แยกกาก ได้แล้วค่ะ อันนี้คือแบบเย็นค่ะ เราขายต่อแก้วอยู่ที่สามสิบ เอาไปชิมได้เลยค่ะตัวนี้ ตัวนี้ได้เลยค่ะ อร่อย ทีนี้จะเป็นแบบปั่นสมูทตี้
สมูทตี้คือ
ไว้เยอะๆ เป็นสมูทตี้เนี่ยเราก็จะใส่ฟรุกโตสไซรัปเหมือนกัน เราก็ปั่นแล้วเราค่อยเติมน้ำแข็งเข้าไปค่ะ เติมทีนี้เราก็เอาน้ำแข็งลงไปปั่นพร้อมกันนะคะ สมูทตี้ สมูทตี้ตัวนี้เราจะขายดีที่สุดในร้านค่ะ ปั่นให้ฟูเลย สามแก้วเลยพี่ ได้แล้วค่ะ อันนี้คือสมูทตี้ถั่ว เป็นแบบเจนะคะ เราจะมีแบบสมูทตี้ milk ก็มีค่ะ เรามีหน้าร้านอยู่แจ้งวัฒนะ สิบสี่ นะคะ แต่ตอนนี้เรามีแฟรนไชส์ซีเนี่ยประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า สาขาแล้วค่ะนะคะ หาทานได้ทั่วไปเลย ถ้าเห็นโลโก้ SuperBean ตัวนี้ก็ใช่เลยค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่มองหาธุรกิจนะคะ ก็อยากฝากน้ำถั่ว SuperBean ไว้กับลูกค้าที่กำลังเลือกว่าจะลงทุนตัวไหนนะคะ เพราะตอนนี้กระแสของเศรษฐของสุขภาพเนี่ยมาแรงมาก เพราะฉะนั้นน้ำถั่วเป็นทางเลือกใหม่ของลูกค้าทุกๆคนค่ะ
ค่ะแม้เห็นประโยชน์แบบนี้แล้วนะคะ ก็ต้องหันมาดื่มน้ำถั่ววันละแก้วนะคะ ก็จะดีต่อร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมนะคะเรื่องของสุขภาพของเราสำคัญมาก อาหารที่เราจะรับประทานเข้าไป จะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน จะมีผลอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรารับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์หรือเปล่านะคะ You are what you eat นั่นเองนะคะ เรากินอะไรไปแล้วก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ นี่คือสิ่งดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ ในรายการ Hit Today by Suparat พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้นะคะ ทางช่อง Hit Variety วันนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ